ครับชกกัน5 ยกใครเป็นลมก่อนคนนั้นเสียเงินเอาละครับเอาละครับดาวลูกไก่เดินขาโอ้เตะซ้ายจิ้มด้วยหมัดขวาอ้าวหัวจิ้มด้วยขวาที่หนึ่งอ้าวโอ้โดนขวาของกินเรียบ เตะขวายาวของกินเรียบเตะต้นขา ดาวลูกไก่จิ้มด้วยหมัดขวาคุณก็มา1 2 1 2กินเรียบเตะขวาขวากินเรียบแทงเข่าซ้ายกินเรียบแทงเข่าขวาดาวลูกไก่ตั้งแล้วไปแทงเข่าขวาจิ้มเข้าไปอ้าว อ้าว ตีไปโดนขวาของกินเรียบเก็บโดนจิ้มมาขวาด้วยขวาด้วยกินเรียบ สองคนอาทิตย์ขวาทันทีดาวลูกไก่ อย่ากระพริบตามีทีเด็ดที่ขาดด้วยกันนะขวาทันทีตัด ที่ท่อนขานะครับ ดาวลูกไก่เตะจบบนโดนขวาโดนเกี่ยวลงไป หวังจะออกขวายาวแต่โดนดาวลูกไก่เกี่ยวเข้าหา ดาวลูกไก่โดนตัดเอาคืนบ้างที่หน้าขาจิ้มน้ำหมัดขวาทันทีดาวลูกไก่เอาจิ้มหมัดขวาว่าไงกินเรียบเรียบขวากันที่ต้นขาทีเอามาดาวลูกไก่เอาคนละเตะคนละแข้งประสานแข้งเอาคนละแข้งอีกเหมือนกันเอาก็คนละแข้งเพื่อไม่เสียเปรียบกันไม่ต้องเสียเปรียบกันด้วยพวกเขาเด้อเตะขวากันไปที่ต้นขาทีดาวลูกไก่เตะขวาเตะกินเปล่ากันไปโดนกินเรียบโตขึ้นมาเอาอยู่แล้วเตะกินไปไม่ได้โอ้เอาแล้วเซแล้วครับไปหัวเกือบหัวทิ่มแล้วก็เอายังให้โอกาสเตะไปทีหนึ่งดาวลูกไก่ทิ่มหมัดขวากันไปไม่ถึงดาวลูกไก่ก็จิ้มกินเรียบ ถึงนับแล้วครับถึงนับโอ้โห บอกแล้วคนที่ไปหาหมอบ่อยๆสุขภาพต้องดี ถึงนับเลยครับกินเรียบโดนหมัดขวาของดาวลูกไก่เอาว่ากันต่อนับ8ครับยกที่2ยังมีเอาซัดกันไปซัดใหม่อีกไหมดูกันจิ้มหมัดขวาที่หนึ่งเอาอีกแล้วไหวไม่ไหวเอาลูกช้าเลยก้นหนักเลยทีนี้โอ้แต่ต้องเอาคืนนะครับเพราะโดนนับ8ไปแล้วลูกช้าเลยก้นหนักเลยทีนี้โอ้ยไหวตั้งรับแล้วอ้าวโดนไปดิ เอาคุบล้มลงไปเลยลุกกันมาชูกันขึ้นชูกันขึ้น กรอกกรอกคนยืนกรอกกรอกโอ้ยคือยูมันเตะถึงวันตะปุกเลย ว่ากันต่อครับกินเรียบ ไหวไม่ไหวเดินไหวมันโอ้อยากจะเดินอยู่แต่มันไม่ไหว โอ้ความอ่อนล้าอ้าวยังจัดขา ดันลงไปครับดาวลูกไก่ พอเห็นกินเรียบเตะได้ก็ได้จับดันทิ้งไปเลย ยกสุดท้ายก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันละครับ โอ้พี่เลี้ยงทีมงานของกระดูกนะโดนเตะกินเปล่าแล้ว2 ดอกแล้วอาทุบอีกทีหนึ่ง ไหวไม่ไหวทันไม่ทันทำได้หรือไม่ได้ต่อเนื่องไหมไม่ไหวแล้วครับแรงปะทะเริ่มจะเห็นแตกต่างกันแน่นะชัดเจนในยกสุดท้าย โอ้กรรมการนะครับก็เป็นอันว่า นะครับดาวลูกไก่ เกียรติบ้านดาและเกียรติ
นี่ครับอาจารย์มวยทั้งคู่ครับ แดงนี่ อดีตมวยดัง ของเมืองสุรินทร์เลยครับหาคู่ต่อกรคู่จับยากเหลือเกินสมัยก่อนนี่คือเด่นชัยลูกหนองอียอจากหนองอียอสนมครับ ส่วนทางด้านน้ำเงินนี่กองบัญญัติหรืออาจารย์หยัดร้อยค่าย ตอนนี้ เป็นอาจารย์มวยด้วยฟิตซ้อมมวยอยู่ที่ค่ายต่อหลักสองจากพลครบจาก ท่าตูมครับวันนี้มาชกให้กับพี่น้องแฟนมวยได้ดูได้ชมกัน5 ยกครับมวยคู่นี้ครับอาจารย์มวยทั้งคู่ใครอ่อนน้ำอ่อนเนื้ออ่อนนมเดี๋ยวดูกัน แต่ดูสัดส่วนสรีระของ ท่านผู้ใหญ่ จากหนองอียอครับดูครับแม่โห รูปร่างดีเหลือเกินครับ แน่ทักทายแล้วอาจารย์หยัดแม่วางสูงเลย แม่ หาคู่จับยากครับนี่ต้องโทรเรียกมาเลย ได้ลอยกว่าได้ใหญ่กว่าครับทางด้านของท่านผู้ใหญ่ต้องเรียกขอเรียกท่านผู้ใหญ่เลยครับ ให้พี่น้องชาวอำเภอสังขะได้รู้ว่านี่ผู้ใหญ่จากหนองอียออำเภอสนมเนี่ยมีผู้ใหญ่ที่ชกมวยอยู่
มัดมัดมัด
ไม่ธรรมดาครับ ดูการเดินการยืนระยะ
ต่อยก่อนต่อยก่อน
ของทั้งคู่ครับ แต่ กว่าจะติดตามติดต่อมาได้นี่ใช้เวลาเลยครับเซียนงามเนี่ยติดต่ออ้อนวอนกันหลายวันทีเดียวครับสำหรับมวยคู่นี้ โอ้โหครับดูครับ ล้มทั้งคู่เลยแม่ จานจัดอยู่บน ผู้ใหญ่บอกว่าเอาขออยู่ล่างก่อนยกแรกขออยู่ล่างก่อน <laughs> โอ้โหครับ วางขวาครับจานจัดหรือกองบัญญัติแม่เจอซ้ายสวนมา สายผู้ใหญ่ถือว่าไม่ธรรมดาครับ หมดยกที่หนึ่งครับท่านผู้ใหญ่พักชอบผู้นำชุมชนเล่นแดงครับ ชอบประชาชนคนธรรมดาเล่นอาจารย์หยัดครับน้ำเงิน
ต่อยไปต่อยไป
เอาว่ากันเลยครับ
แบบสากลน่ะ เอาแบบสากล
ดูการจ้องการกันยืนแม่วางขวาครับ กองบัญญัติวางขวาไปก่อนเลย เด่นชัยนี่ยังเฉยครับ วางซ้ายมาเหมือนกันแน่ดูลีลาดูลีลากองบัญญัติครับ
ต่อยหน่อยต่อยหน่อย
การหลอกล่อแม่ โยกหลบ ยืนใกล้ๆแต่ว่าสายตายังดีเหลือเกินครับ ดูครับแม่โอ้โห การเอียงตัวหลบการโยกหลบถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับสายตาถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียว
ต่อยหน่อยต่อยหน่อย ต่อยหน่อย
ดูสรีระร่างกายนะครับ กล้ามเป็นมัดๆเลยครับ เย็บซ้ายเย็บซ้ายที่หนึ่งมัดขวาโต้ครับมาตามไปเลยครับ กองบัญญัติแล้วก็ยืนดูท้าทายเอาละครับมีเฮแล้วเว้ยคู่นี้ท้าทายกันอย่างนี้เป็นเรื่องเลยครับ ดูสิว่า เด่นชั เด่นชัยจะทำใจได้นานขนาดไหนจะใจเย็นได้นานขนาดไหนครับถ้าเจอลูกยั่วลูกยุของกองบัญญัติอย่างนี้
เตะไป
นิ่งเหลือเกินครับ ทางด้านของเด่นชัย แต่ดูการออกหมัดอย่างพริ้วโอ้ครับเจอหมัดขวาแข้งขวาย้อนเฉยครับดูครับนี่เป็นลีลาเฉยๆเป็นลีลา ลีลาของมวยเก่ามวยดังในอดีตเป็นลีลาครับแค่นี้ไม่เจ็บนะครับ โอ้โหครับ ต้องดูที่เรี่ยวแรงเท่านั้นเลยครับรุ่นนี้ไม่มีเจ็บครับ ไอ้ดูที่เรี่ยวแรงเอาแข้งตัวละทีเริ่มออกเจ็บๆเลยครับแข้งซ้ายเจอหมัดขวา ล้มลงไป กองบัญญัติล้มลงไปหมดยกที่สองพักกันก่อนหมดยกหมดยกครับหมดยก
ต่อยเลยต่อยเลย
ยกที่สามครับ
ต่อยเลย
เด่นชัยลูกหนองอียอ
ยังต่อยเลย
แดงครับกองบัญญัติ บุญส่งการช่างน้ำเงินครับ
ยังต่อยเลย
ดูว่ากองบัญญัติจะออกลีลาได้ขนาดไหน
เดิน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 
เด่นชัย จะทนลูกยั่วลูกยุของทางด้านกองบัญญัติได้นานขนาดไหนครับเดินเข้าหาเลยครับทางด้านโอ้ยแม่สับศอกครับ ไม่ต้องห่วงครับตอนนี้หมอสนามพร้อม
ต่อยเลยต่อยเลย
ไม่ห่วงไม่ต้องห่วงครับ
เอ้ยเอ้ย
มาซ้ายซ้ายซ้าย
ต่อยเลยต่อยเลย
ต่อกองบัญญัติไปยืนนิ่งดูยืน
เอ้ย
โอ้โหครับเข่าซ้ายนี่ครับดูลีลาของผู้ใหญ่เด่นชัย
เอ้ยเอ้ย ต่อยเลยต่อยเลย
ทางเชือกเลยครับ
เดินต่อยเลยนะในมุมอ่ะ
บัญญัติไม่ยอมแข้งขวาขาไว้เลยแม่
เดินต่อยเลยต่อยเลย
ลีลาของมวย
มาซ้ายมาซ้ายเอ้ย
ไทยเก็บ
เอ้ย
แข้งซ้ายศอกซ้ายหมัดซ้ายของผู้ใหญ่เด่นชัย
เอ้ย
รุนแรงเหลือเกิน โอ้ยครับ อย่ากระพริบตาครับท่านใดที่เป็นโรคหัวใจนี่อย่าดูเลยครับมวยคู่นี้โอ้ย
ต่อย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 
โอ้ยศอกขวาครับกองบัญญัติ
เอ้ย
ศอกกลับครับ
ต่อยต่อยต่อย
มีให้เห็น
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย
เหลือเกิน
เอ้ย
มันซ้ายโอ้ย
เอ้ยเอ้ย
ต้องนับนะครับ